สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน เพื่อนช่างวิทย์ เลิงนกทานะครับทีวี Panssonic นะครับรุ่นนี้แหละหน้าตาแบบนี้ เออมีเพื่อนถามมานะ บอกว่ามันเป็นเส้นเส้นด้านบนเวอร์น่ะ เราจะเปลี่ยน C ตัวไหนอะไรเงี้ยนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลย นะครับนี่นะ ตรงตรงนี้นะครับนะนี่นี่การนะครับนี่ครับตรงเส้นเส้นตรงนี้นะครับตรงเบอร์เนี่ยครับด้านบนเนี่ยนะ เราไปเปลี่ยน C กันนะครับตัวไหนดีอะ เป็นเส้นเนี่ยนะครับเนี่ยเนี่ยเห็นไหม ที ซี สอง หนึ่ง วี สาม ศูนย์ บี เอฟ ซี สอบถามมาผ่านทางด้าน Facebook <laughs> เอามาดู C ตัวที่ว่ากันเลย นะครับ C มันบวมอาการเป็นเส้นมาดูกันครับ สไลด์ออกมา เครื่องมันออกมานะ นี่นะครับสี่ร้อยไมโครฟารัดตัวนี้นะนี่นะนี่นี่นี่ นะนะครับโอ้ยฝุ่นมันเยอะนะครับผมต้องปัดฝุ่นก่อนนี่นะ C ตัวนี้นะครับเนี่ยเนี่ย นี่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 เดี๋ยวดูตำแหน่งนะครับเดี๋ยวดูตำแหน่ง เดี๋ยว ด้านล่างวงจรด้วยอะไรด้วยเดี๋ยวปัดฝุ่นก่อนนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับเดี๋ยวนี้ นี่เลยเพื่อนๆนี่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  นี่มันอยู่นี่ ตำแหน่ง C ก็คือ ซี สี่ศูนย์หก นะเพื่อนนะเพื่อนมือใหม่นะครับนะที่กำลังเอามาซ่อมนะ นี่นะครับนะ ซี สี่ศูนย์หก นะครับ เปลี่ยนตัวนี้ออกเพียงตัวเดียวนี่แหละมันก็จะสามารถที่จะ ทำให้เส้นหายไปแต่เพื่อนๆก็ต้องดูตัวอื่นด้วย เพื่อป้องกันอาการอื่นด้วยแต่หลักใหญ่ใจความมันอยู่ตรงนี้ หนึ่งร้อยไมโครฟารัด ห้าสิบโวลต์นะตัวนี้นะครับ ซี สี่ศูนย์หก นะครับนะ เราใส่เข้าไปได้ไปลองกันดูนะครับ ในส่วนอื่นนั้นผมก็ตามดูแล้วบัดนี้ C ตัวไหนที่มัน มีปัญหาบ้างก็จะตามดูตรงนั้นก็คือในส่วนของรายละเอียดอาการอื่นต่อไป แต่อาการที่เป็นเส้นเนี่ย C ตัวนี้แหละนะ นี่นะครับร้อยไมโครฟารัดห้าสิบโวลต์นะครับ นี่นะนี่นะ นี่ขั้วลบนี่ขั้วบวกนะบวกไม่มีบวกนะแต่ว่าลบนี่มีอย่างนี้นะ แต่ทีนี้ตรงขาวๆนั่นนะคือขั้วลบนั่นนะขาวๆมันเนี่ยเนี่ยแวงบอกอยู่นี่ขาวๆนี่ก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะ บอกจนป่านนี้ยังบ่เห็นอยู่ได้ผู้ลางคนนั่นเพิ่นถามมาเห็นไหมอันอ้ายเว้ยมันจะดับนี่บอกอยู่นี่บอกอยู่ ด้านล่างด้านล่างด้านล่างก็จะเป็นแบบนี้นะ นี่เห็นไหมนี่เอาตั้งขึ้นมาอย่างนี้ปึ๊บเห็นแล้วนะเนี่ย ซี สี่ศูนย์หก นะครับ อยู่ใกล้ ไอ ซี สี่ห้าหนึ่ง อยู่ใกล้ใกล้ ไอ ซี สี่ห้าหนึ่ง ไอ ซี เวอร์เนี่ย ตำแหน่งนี้นะครับ นี่ภาพรวมโดยรวมมันจะเป็นแบบนี้ด้านล่าง ทำไมไม่โฟกัสล่ะอ่านี่เนาะ แต่ทีนี้ก็มาปุ๊บนี่อันนี้ต้องสี่สี่ศูนย์หกเนี่ยอยู่ใกล้ C สี่ห้าหนึ่ง นี่เลย เห็นไหมเห็นไหม นะครับใส่ C นะครับ C ตำแหน่งสี่ศูนย์หกนะครับเข้าไปนะครับบัตรกรี ไอ ซี เวอร์นะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับมาลองดูจะหายไหมนะครับเพื่อนๆหายแล้ว ไม่มีแล้วไม่มีเส้นนี้แล้วเห็นไหมครับ เวลาดูภาพมันจะดูได้ดีแล้วทีนี้มันมันก็จะไม่มีเส้นนี้แหละเห็นไหม แต่ทีนี้ก็มนพระมาเทศ เดี๋ยวผมไปมนพระก่อนเดี๋ยวพระจะต้องมาเทศที่นี่เลยเนี่ย นี่เห็นไหมแต่ก่อนนี้มีเส้น เส้นบางทีมันก็ถึงนี่นะบางทีมันก็ถึงนี่เลยนะ <laughs> นะครับถ้าเกิดว่าเป็นที่ C นะ นะครับถ้าเป็นเส้นนี้อ๋ออะไรวะเนี่ยเบาเบาเบาเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออนะครับนะเส้นตัวนี้หายแล้วนะครับอาการอื่นยังไม่ได้ทำอีกนะยังไม่ได้ดูรายละเอียดอะไรมากมายนะแค่เป็นเส้นนี้นะ เดี๋ยวมนพระมาเทศก่อน แล้วเห็นไหม
ทัตตาก็สินี้ไปตายนะกินสาวันใหม่ขั้นนั้นสอบมาให้ตายแล้ว
นี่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 หายไปแล้วหายแล้วไม่มีแล้วเดี๋ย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 วพระพระเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับพระคุณเจ้า ตอนนี้นะครับมันจะเป็นเส้นอยู่ตรงนี้มันหายไปแล้วนะครับนะเห็นไหมโอ้ยแต่ก่อนนี้น่าเสียดายจังเลยซีตัวเดิมไม่ได้ ไม่ไม่ได้เอาสัญญาณภาพมาให้เพื่อนดูนะนะครับหายไปแล้วนะครับนะแต่ว่าหน้าจอก็ต้องใช้ผ้าชุบน้ำอะไรเช็ดหน่อยจะได้สะอาดนะครับ เนี่ยแถวนี้นะครับนะ ว่ากันไปนะครับเส้นหายแล้วนะครับเพื่อนนะโอเคนะ สี่ร้อยไมโครฟารัดนะครับห้าสิบโวลต์นะครับมือใหม่นะครับ ในตำแหน่งที่เก่านะครับเพื่อน